ไปถอนถอนเอา
สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้วันนี้ พี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งบ่อนพ่อน้องเท็นได้เมื่อวานเนี่ย เบิ่งก็บ่เห็น แปลก ออกแล้วออกเลยเห็ดก็ได้ ป๊า คือมาเอาขี้แมวแท้มื้อนี้ โอ้ย ได้ดอกเดียว จนเซแหละ จนเซแหละพี่น้องเอ้ย เซโซ
ได้ตัวนี้ที่ออกดอกเดียวนะ ไม่ออกอีกว่ะ
แล้วก็แล้วใช่ไหม ออกดอกเดียวแล้วก็แล้วเลย โอ้ย คือมาเอาแท้เนี่ย บ่อนเรามาหาขุดแมงขนูนพี่น้อง <coughs> บ่อนที่เรามาขุดแมงจีนูนกัน ย่างมาอ้อม <sighs> จนเศร้า ไม่มีเลยลุง ไม่มีอะไรเลยจ้า มันจะเงียบจ้า เงียบ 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 บ่อนได้เมื่อวานนี่ตุ้มๆ นะพี่น้อง มื้อนี้มาเห็นเบิ่งบ่มีหยัง แปลก ลุงเอ้ยลุง ไม่ไหวนะลุง เดินอ้อมป่าจนว่าเศร้า
นี่มันออกใต้โพนเนี่ย ข้างล่าง
ปกติมันสิออกเต็มโพนเพิ่นว่า อันนี้ไม่เลยค่ะ
มันแห้ง
มีแต่กล้วยจิหล่อ บ่อึดบ่อยาก
แล้วเนาะ
ได้ดอกเดียวไม่พอป่นเลย กำ พี่น้องเอ๋ย ไปเบิ่งเห็ดไข่ต่อ จอดรถอยู่พู้น ลองให้เรามาหานี่ว่าเห็ด เมื่อวานนี้ได้บักหลายเติบพี่น้อง พอแกง เฮาแกงคืน
ออกโคนนี่เอง
สอง หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง ย่างไว้ ตอไม้
โอ้ ตรงนี้มองยาก
ออกกำลังกายย่างหาเห็ด
บางเบอร์ตัวตีตัวอะไรไฟส่องแสงคืน
ใบตองมันนี่เรา
ส่องไปเห็นแต่ขามัน
มันขาว
มันสะท้อนแสงเลย
แม่น้องการยังบอกว่า ประเทน กลางคืนน่ะส่อง ส่องกันเด้อว่าซั่น
สะท้อนแสง
ฮ้อน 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 ร้อน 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 ป่านนี้ดาฮ้อนเฮ้ย ดาอยากมา
ใต้ต้นคลองใหญ่ตรงนี้ที่เคย
ขนาดไม้ไม่ได้เลย พี่น้อง พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
ในที่สุด
ในที่สุด ความฝัน
ก็ช่วยเรา
ขอบพระคุณนะ พี่น้องเอ้ย นู่
โอ้ มันออกไม่ได้ดูสินะ เสียดายนะ ดินมันแข็ง
รีบเอา รีบเอา ข้างทางพร้อมเฮ้ย เฮาเลี้ยวเข้ามาเพราะว่าสงบอยู่ได้เลย
มาสุดทางโลกข้างนอกนู่น
ไหน ไหนสู นี่ พี่ พระเจ้าจอร์จ
แตกแล้วนะ มันออกมาไม่ได้ไหมนะ มันนอนราบอยู่นะ ดินแข็ง นี่นะ หักแล้วนะ
เขาเหยียบมันได้นี่บ่จักเลย
มันเหยียบมันอยู่หรือเปล่า ไม่ มันนอน มันแข็ง มันออกมาจากนั้นไม่ได้
รีบเอา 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 ข้างทางพร้อมอยู่เฮ้ย มันไม่แท้โค้งมันก็ออกหรือเปล่าฮะ
ดู เราเดิน ไม่ได้เดินผ่านนะ มันเพิ่งอยู่ใต้ใบไม้มันนะ หลุมที่ไหน หลุมลึกจน ขอบคุณ
พี่น้องเอ้ยนี่นะ อ๋อ สมอข้างทางนี่เนาะ เฮาเลี้ยวเข้ามาว่า เฮ้ย เห็นดอกหนึ่งดอก
ตรงนี้เราไม่เจอ
มันคล้ายๆใบไม้เลยเฮ้ย
เออ เพราะว่าไม่ดันใบไม้ขึ้นมานะ
นี่ไง อุ้ย ว้าย เสียงแกกเลยเฮ้ยเอ้ย
น่ะ มันดันใบไม้ขึ้นมาอยู่ มันออกเป็นยุบๆ ยุบๆ ไง มันออกไม่ค่อยเยอะ นี่ตรงข้างนี้กันเลย ดู
ในที่สุดยายตาก็เข้าข้างเราจนได้พี่น้องเอ้ย ป๊าดโถ ขา ขาขาด มดกะหลายพอมด
โอ้โห ดินด้วยนี่ นี่ มันอยู่ข้างล่างนี่
ไหน
นี่
โอ้ ตะบุกก็มีเฮ้ย เอาแล้ว รีบเอาลุง รีบเอา โอ้ย อยากสุก็อยากสุเลยเฮ้ย หืน รีบ รีบ รีบขุดทางบนทางพร้อม ไว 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 พี่น้อง ไว
ทางลึกแล้ว
เร็ว เร็ว รถมาแล้ว ขอบพระเจ้า ขอบคุณยายตาหลายๆ เด้อ พี่น้อง นี่ไง โพดโพพี่น้องเอ้ย พี่ คันเบิ่งบ่คักบ่ได้เห็นใด นี่ลุง นี่ลุง มา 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 มดโท่งเท่งก็จะแม่นหลายเฮ้ยเอ้ย
นี่เราจะเดินอยู่ มันจะต้องดันอันนี้ขึ้นหน่อย
กำลังดันแม่ไม้พี่น้องเอ้ย มดมันออกขับที่บ่แถวนี้นะ
ออกลามไปเรื่อยๆ เลย ทางนู้นยังไม่ได้ไปดูข้างบน ข้างบน
ไป ไป ตะปู ตะปู
ตะปูเนี่ย
เลี้ยวเข้ามาว่าสงบอยู่เนาะ โอ้ย เห็นบ่
ถ้ามันออกอะไร ดันไม้เรามองไม่เห็นแล้วเนี่ย
มดก็หลายพอมด ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้แม่น้องเทนแน่
โอ้ มด
ซุมเฮาจะไม่รอดแล้ววิวน่ะ โอ้ย เบาๆ เบาๆ หืน ปุ่นนะพี่น้อง ขา สังเกตขา <laughs> มดก็พอมด เฮ้ยเอ้ย มันต้องออกอีก แต่ว่าเฮาน่ะบ่มีอัน มันดันใบตองบ่ขึ้นเด้ พี่น้องจ๋า ไม่มีแล้วจ้ะ ย่างอ้อม หมดเขตแล้ว ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ก็พอแกงอะไร มีแต่ดูสังเกตขา โอ้ กระดุดเนาะ
มันค่อยอ้วนเนาะ
เห็ดไข่ดอกหนึ่ง อันนี้แหละที่ดอกที่เราเหลียวเห็นนะ จุบุอยู่ และแมงขนุนสองโต ก่อนกลับลาวหาเห็ดปวกม่วนไง่ง่องบ่ วันนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า พี่น้องไปหาซักผ้าก่อน ไปแล้ว สบายดี